รังชิบหายกับยาเส้นมึงนี้
นี่ไงไม่
ไหน ว่าดา
รุงรังชิบหายกับยาเส้นมึงนี่ทุกที่เลย
อะไร
รุงรังชิบหาย
เหี้ยนั่น ดูมันดิ
แม่ออกมาจากท่าเรือได้ไม่ถึงห้าโลไม่แวะชิบหายมาแล้ว
เออ
ยาเส้นย่ออะไรเด็กติดเกาะไหมเด็กชาวเกาะไหมไอ้ยา
ชาวเกาะชาวเกาะ บอกไปไกลไม่ได้
ถ้าไปไกลมันจะเป็นไง
เดี๋ยวจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง
เอาจริงเหรอ
จะไม่ถูกปาก เดี๋ยวไปเดี๋ยว มึงอย่าได้ซูมอย่างงั้นกูอายเขา
แม่มาที่ไหนก็เยอะที่ไหนก็เยอะ
ไอ้เหี้ยเลย นะ ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
ทำอะไรครับเนี่ย พอเขาบอกว่าสองชั่วโมงแล้วเป็นไงครับ หยิบมาหยิบมาม่าอย่างไว
กลัว กลัวไม่มีแรงต่อ กลัวช็อกดิไม่ได้ดิ
ไม่ข้างในมันมีร้านอาหารมี food court ข้างบน
ใช่เหรอ
ใช่
เอาดีๆข้างในมีร้านอาหารด้วยฮะ สวย
มี food court
ไอ้ยังไม่ใช่โลตัส
นะครับ
เรากูแล้ว
โอ้ยเหนื่อยมาก จะเป็นลมแล้ว
มันเก็บภาพเยอะๆนะ
หุยผมเลยอ่ะ
หอมเลยนะ
กูไม่มีอารมณ์ถ่ายแล้ว
หอมเลย
เป็นไงครับเรามาทำไม
ใช้ได้ครับ
หน้าถ้ำเป็นไงสุดยอด
พอเห็นปากถ้ำแล้วก็หายหายเหนื่อยการอะไรที่เคยส่งมาขายอ่ะ
หายเหนื่อย
กิจการที่เคยส่งมาขาย
ก็คือจะดูว่าตลาดที่นี่จะเจาะได้ไหม
เป็นไงครับจอดได้ไหมครับ
ก็เงียบอ่ะ แล้วก็อร่อยดีนะ ลงทุนคิดกันกับเมย์สองคนอ่ะ น้ำพลันตาละไม
นี่นะครับ
คิดอยู่นานนะ
ทำไมตื่นแล้ว
ฮะ
ตื่นแล้ว
เจ็บไป ตึงเจ็บไป ตึงเจ็บไป ตึง ยอด มันแผลพยายามแบบฉีกออกจากกันนะ
แต่ช่วงที่แผลใกล้จะหายแล้วมันมันเป็นสะเก็ดอ่ะแล้วมันหายคันอ่ะอืม ที่สุดแล้ว
ลูดอย่างนี้เลยมึงเอ้ย
กินเหาหมดเลยอ่ะ
ทำให้ได้รู้โลกที่ไม่มีเธอ โลกที่ฉันนั้นได้ค้นพบเจอ ยังมีอะไรอีกมากมายที่ต้องค้นหา